สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Walk in Street จังหวัดหนองคายครับ เป็นถนนคนเดินจังหวัดหนองคายนะครับ มีบันไดให้เดินขึ้นไปชมวิวด้านบนด้วยครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ ฝั่งตรงข้ามทางนู้นจะเป็น ประเทศลาวนะครับผม จะพาขึ้นไปชมวิวข้างบนครับ ครับมีแพร้านอาหารด้วยครับอยู่ริมโขงนะครับผม ริมแม่น้ำโขง ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวครับผม กว้างใหญ่มากครับแม่น้ำโขง ครับวิวแม่น้ำโขงสวยงามมากครับ ตอนนี้ลมแรงมากนะครับผม ลมหนาวมาแล้ว ครับวิวมองจากด้านบน แพขายอาหารเยอะเลยนะครับ ริมแม่น้ำโขง ตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ไว้ให้ชมวิว ขึ้นมาชมวิว สูงขึ้นมาก็ชมวิวได้สวยงามกว่าเดิมครับผม ตรงนู้นก็จะมีพญานาคนะครับ เป็นลานพญานาค เดี๋ยวจะพาเดินไปชมใกล้ๆนะครับ ลานพญานาค นี่ครับ ลานพญานาค พญานาคพ่นน้ำสวยงามมากครับ พญานาคสองตัวเลย ลานพญานาคเมืองหนองคายครับ นักท่องเที่ยวก็จะ มาเซลฟี่กันเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากครับ ลานพญานาค จังหวัดหนองคาย ติดแม่น้ำโขงครับ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะครับ ปู่อินทรานาคราชครับ ชมบ่อน้ำพญานาคกันครับ พญานาคพ่นน้ำแข่งกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ